สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ จะพาเพื่อนๆชมบอนสี ในสวนของเราค่ะ กระถางนี้เลยค่ะเพื่อนๆคะ มีชื่อว่า รวยล้นฟ้าค่ะ แต่ ขอบอกก่อนนะคะนี่คือ รวยล้นฟ้าของนอกนะคะ ไม่ใช่ของไทย ซึ่งเราเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ที่เพื่อนๆก็คงได้เห็นแล้วตอนนั้นคลิปตอนนั้นที่เราทำลงว่า เราซื้อมา ทดลองปลูกค่ะ ของนอกกับของไทยนะคะ เนี่ยอันนี้ของนอกว่า เขาการเจริญเติบโตเขาจะเป็นยังไงเราเอามาเปรียบเทียบกันให้เพื่อนๆได้ชมก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะว่าเขา การเจริญเติบโตของเขาเป็นแบบไหนระหว่างของไทยกับของนอกและลักษณะของ การแยกซื้อ การซื้อนะคะแยกออกแบบไหนว่าบอนไหนเป็นบอนไทยบอนไหนเป็นบอนนอกนะคะ ตลาดอันนี้คือรวยล้นฟ้าของนอกนะคะซึ่งเมื่อก่อนเราก็ พูดกันในนามของว่าบอนจีนนะคะตอนนั้น เราก็เรียกกันว่าบอนจีนบอนจีนที่เขา เอาไปเพาะเนื้อเยื่อไปปั่นเนื้อเยื่อนะคะ เนี่ยรวยล้นฟ้าเขาก็นำจากไทยเรานี่แหละ เอาออกไปแล้วก็ไปเพาะพันธุ์ขึ้นมา ใหม่เป็นรวยล้นฟ้าของจีนเขา แล้วก็ส่งมาขายให้ เราเหมือนเดิม เลี้ยงไปเลี้ยงมา จากที่ตอนแรกๆต้น อ่อนๆเข้ามาเราเลี้ยงแล้วก็เขาก็ได้ยุบ แล้วก็เปื่อยไปแล้วเราก็ อนุบาล ปรับเปลี่ยน ดินและ ใส่ปุ๋ยให้เขาแบบใหม่ เขาสวยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆคะเวลาผ่านไปก็ประมาณ 3 เดือนนะคะเนี่ยค่ะสวยมากๆเลยแต่กอเยอะมาก วันนี้เรามาอัปเดตให้เพื่อนๆชมดูว่า เนี่ยบอนสีรวยล้นฟ้านอกตอนนี้สวยงามขนาดไหนค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะสวยไหมคะ นี่กอใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะกอใหญ่มากๆว่าจะ แยก กระถางดีไหมลูกๆเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มีประมาณ 4-5 5 ต้นได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย5 หน่อ5 ต้น สวยงามมากๆเลยค่ะใบแข็งแรงหนาใบหนาแข็งแรงมาก จากแรกๆใบเขียวๆนะคะ กัดสีขึ้นมาเรื่อยๆจนสุดท้ายแดง ชัดเจนแล้วค่ะจากเกาะเมื่อก่อนกระดูกเขียวๆใบเขียวๆกระดูกเส้นกระดูกก็เขียวตอนนี้ ใบสุดท้าย เส้นกระดูก กระดูกกลางใบเส้นชัดเจนแล้วนะคะ ออกมาทางขาวแล้ว และใบสุดท้ายสุดก็แดงสดแล้วค่ะ เหมือน บอนไทยเราเกือบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ เนี่ย รวยล้นฟ้า ของจีน ที่นำเข้ามา เนี่ยใบเดิมๆเขากระดูกสีเขียวๆ แล้วเริ่มกัดใบมาเรื่อยๆ กัดสีมาเรื่อย สีแดงมาเรื่อยๆ สุดท้ายก็กลายเป็น เหมือนของไทยแล้วค่ะ นี่ใบนี้ยังกลางไม่เต็มที่นะคะ อันนี้ใบสุดท้ายเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงเป็นกอเหมือนเรานะคะ จะสวยงามมากเลย เห็นไหมคะ เราไม่อยากจะแยกเลยค่ะ เราเห็นเขาสวยแบบนี้เราก็จะปล่อยเขาไว้แบบนี้แหละค่ะ ไม่รู้จะแยกไปทำไม เดี๋ยวเขาจะ แตกกอ ออกจากกันเดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ เราจะปล่อยเขาไว้ก่อนค่ะ ช่วงหน้าหนาวนี้ไม่ค่อยจะแยก ไม่อยากจะทำอะไรกับบอนเท่าไหร่หรอกค่ะ บอนสี หน้าหนาวเขาจะ อ่อนแอสักหน่อย แต่ว่า ต้นอื่นที่เลี้ยงนอกตู้ อันนี้เราเลี้ยงนอกตู้นะคะ ต้นอื่นๆ บอนไทยเราอ่ะ บอนดั้งเดิมของเรา นอกตู้ก็ รู้สึกจะทิ้งหัว ทิ้งใบลงหัวกันไปเยอะเหมือนกันพอสมควร แต่ว่า บอนนอกตัวนี้ สวยงามกว่าเพื่อนเลยค่ะ อากาศเย็นเขาคงชอบค่ะ รวยล้นฟ้าเลี้ยงนอกตู้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้เลย อยากให้เพื่อนๆ มาชม บอนสีรวยล้นฟ้า ของนอกที่เราเลี้ยงมา ว่าสวยขนาดไหน นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่มี บอนจีนหรือบอนนำเข้า เลี้ยงแล้วไม่สวย ให้กลับไปดูคลิป เก่าๆของวไล รักษ์พรรณไม้นะคะ ที่เราลงไว้ว่าเราทำอย่างไร บอนสีเราถึงได้สวยงามอย่างนี้ค่ะ วันนี้ ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ